สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR X เจ็ด ดี ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง HONOR นะครับ ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักระยะนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยอยากจะมารีวิว มาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันนะครับผม สำหรับเจ้า HONOR X เจ็ด ดี นะครับ ก็เป็นสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ขายใน rate ราคา ห้าพัน บาท หกพัน บาทนะครับทุกคน ตัวนี้เนี่ยเขาจะวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ก็จะมีตัวที่รองรับ สี่จี จะขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวที่รองรับ ห้าจี เนี่ยจะขายอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวที่ผมได้มาทดสอบในครั้งนี้จะเป็นตัวที่รองรับ สี่จี นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นของเขานั่นเอง ก็ถ้าถามว่าใช้งานมาเป็นยังไงบ้าง แน่นอนครับ จุดเด่นของเขาเลยก็คือในเรื่องความแข็งแรง ความทนทานเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย โอ้โห ในเรื่องการใช้งานแบบสมบุกสมบันเนี่ย เขาตอบโจทย์แน่นอนครับทุกคน ตกกระแทกได้แบบรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาเลย กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับที่แบบโคตรโหดเลยนะครับทุกคน แล้วดีไซน์ตัวเครื่องสวยด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยขนาดใหญ่เนาะ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ยาวนานเลยนะครับทุกคน ดีไซน์ของเขาเป็นยังไงบ้าง ผมใช้งานมาก็ผมว่าสวยดีนะ ทำดีไซน์ออกมาได้แบบพรีเมียมมากๆเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นพรีเมียมแบบนี้ตัวเครื่องกันกระแทกรอบด้านเลยนะครับทุกคน ฝาหลังจะเป็นพื้นผิวแบบด้านเนาะ หยิบจับไม่เป็นรอยนิ้วมือนะครับผม แล้วก็ตรงโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีความมันวาวนะครับ ดูโดดเด่นแล้วก็สะดุดตากล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด เมกะพิกเซลเลยนะครับ แล้วก็ตรงขอบกล้องตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบการตัดแสงสีทองทองแบบนี้นะครับผมวัสดุที่เป็นสีทองตรงนี้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตำแหน่งตัวปุ่มก็กดใช้งานได้ง่ายครับผม ความปลอดภัยสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอ แค่แตะก็เข้าหน้าจอได้แบบง่ายแล้วก็รวดเร็วแบบนี้เลยนะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือตัวปุ่ม เอ ไอ Button ของเขานั่นเองครับ เราสามารถที่จะกดเรียกใช้งานตัวฟีเจอร์ที่เราตั้งค่าไว้ได้นะครับ ทุกคน กดเขาก็มาให้เราใช้งานเลย กดก็หายนะครับ ถ้าเราจะใช้งานตัวฟีเจอร์ที่เราใช้บ่อยๆ กดแค่นี้เองครับ ล้างข้อมูลตัวบันทึกเนี่ย เราสามารถที่จะติดดาวไว้ได้ด้วยนะครับ หรือว่าจะใช้ฟีเจอร์อื่นได้ด้วยเนาะ เนี่ยครับ บวกฟีเจอร์อื่นได้ด้วย เนี่ยครับ ก็ติดดาวติดดาวไว้ได้เลย แค่นี้เองครับ ถ้าเราได้ใช้งานบ่อยๆ เราก็แค่แบบกดปุ๊บเข้าใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบสะดวกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็นี่ครับดีไซน์หน้าจอประมาณนี้เนาะ ถ้าตรงนี้เนี่ยก็จะมีความหนานิดนึงนะครับ ด้วยตัวเครื่องที่เขาแบบมีความแข็งแรงทนทาน feeling ในการถือการหยิบจับดีครับ หน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ถือว่าทำออกมาได้สวยดีนะครับ ในเรื่องดีไซน์ของเขา ตัวนี้การใช้งานเป็นยังไงบ้าง ผมขอพูดในเรื่องตัวแบตเตอรี่ของเขาเลยแล้วกันนะครับ เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือที่แบบว่าไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆเนาะ ตัวนี้แบตโคตรอึดเลยนะครับทุกคน ทิ้ง standby เนี่ยเอาไว้รอรับสายเอาไว้แบบเช็คไลน์ดูนู่นนี่นั่นนิดหน่อย แต่ละวันเนี่ยอยู่กับมือถือไม่เยอะมาก ตัวนี้อยู่ได้ สามสี่ วันเลยนะครับ ในเรื่องตัวแบตเตอรี่ของเขา แล้วก็ในเรื่องการเล่นเกมนะครับ ผม test เกมไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาใช้แบตเตอรี่ไปเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง เออ แบตอึดมากครับ แล้วตัวนี้ในเรื่องการชาร์จของเขาก็ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ผมเล่นจนหมดเกลี้ยงเลยศูนย์จนถึง เก้าสิบ เนี่ยใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบห้า นาทีเองนะครับทุกคนก็ถือว่ารวดเร็วมากๆเลยเนาะในเรื่องการชาร์จแบตอึดชาร์จเร็วครับแล้วก็หัวชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ยก็คือให้หัวชาร์จ สามสิบห้า วัตต์มาเลยนะครับไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มเลย การใช้งานต่อเนื่องใครที่อยากจะได้มือถือแบตอึดๆนะครับไม่ชอบชาร์จมือถือบ่อยๆเพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรเยอะเอาไว้แบบทิ้ง standby รอรับข้อความแค่นั้นเอง อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผม แล้วก็ในเรื่องความแข็งแรงความทนทานของเขานะครับ ตัวเครื่องเนี่ยมาตรฐานการกันกระแทกระดับพรีเมียม ห้า ดาวเลยนะครับจาก เอส จี เอส เนาะแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบห้า เลยนะครับ ใครที่ใช้งานในที่กลางแจ้งบ่อยๆ ใช้งานแบบสมบุกสมบันไม่ค่อยได้ดูแลมือถือตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ใช้ไปเหอะครับ มีหน้าที่ใช้ก็ใช้ไปเนาะจะวางไว้ยังไงจะทิ้งไว้ยังไงก็ได้ครับ จะทำตกทำหล่นยังไงก็ได้ครับ ถ้ามันไม่โดนแบบลงมุมที่มันจังหวะแหลมๆโดนโดนหน้าจอจริงเนี่ยก็ตัวนี้ไม่แตกนะครับ ทุกคนก็คือกันได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ใครที่ชอบมือถือที่แข็งแรงทนทานมากๆ ผมแนะนำครับ อันนี้คือตอบโจทย์เลยสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยได้ระวังเนาะและตัวนี้นะครับ คนที่ใช้งานในที่กลางแจ้งบ่อยๆ มีกิจกรรม outdoor บ่อยๆนะครับเขามาพร้อมกับลำโพงที่แบบเราสามารถที่จะเร่งได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ เขาเป็นลำโพงคู่เสียงดังกระหึ่มมากๆเลยนะครับ ใครที่ต้องการมือถือเสียงดังๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับผม แล้วก็ในเรื่องการใช้งานตัวหน้าจอของเขานะครับ เขามาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น เอช ดี Plus นะครับทุกคน ก็โอเคแหละครับ มือถือใน rate ราคานี้ อันนี้ผมก็อยากจะได้แบบถ้าคาดหวังได้เนาะก็อยากจะได้เป็นจอ Full เอช ดี นะครับ แต่พอมาได้ลองใช้งานแล้วนะครับผม ในเรื่องตัว feeling ในการ touch การสัมผัสอะไรต่างๆ ลื่นไหล smooth ดีนะครับ แล้วที่สำคัญตัวจอของเขาเนี่ยเวลาใช้งานไปนานๆ ก็คือแบบสบายตาดีมากครับ เป็นจอที่แบบใช้งานแล้วเราไม่รู้สึกแบบปวดตาล้าสายตานะครับ มาพร้อมกับ refresh rate สูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ครับทุกคน แล้วตัวจอแสดงผลของเขานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับในเรื่องตัวโหมด อีบุ๊กได้แล้วก็โหมดสบายตาได้นะครับ ตรงนี้เนาะใครที่ใช้งานนานๆนะครับ สามารถที่จะมาเปิดได้เลยนะครับ ผมได้ลองใช้แล้วถือว่าโอเคเลย และในส่วนตัวอัตรา refresh rate หน้าจอของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้ สาม step แบบนี้นะครับ บังคับไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หรือว่าจะเลือกไว้ที่ หกสิบ เฮิรตซ์หรือว่าจะให้เขาเลือกให้ก็ได้นะครับผมในส่วนของตัวจอของเขา การแสดงผลต่างๆ อย่างที่ผมแจ้งไปครับ ถ้าได้เป็นจอ Full เนี่ยจะดีมาก แต่ถ้าจอ เอช ดี อันนี้ก็โอเคครับ ใช้งานได้ไม่ได้ขี้เหร่จนเกินไปนะครับ ภาพก็แสดงผลออกมาได้สวยได้ดีนะครับ เนียนตาสบายตาดีเนาะ คนที่ดูคอนเทนต์ดู YouTube ก็โอเคครับ พอใช้ได้ในเรื่องตัวจอของเขานะครับ ส่วนในเรื่องตัวชิปของเขาตัวชิปของเขานะครับตัวที่รองรับ สี่จี เนี่ยก็จะเป็นตัว Snapdragon หกแปดห้า นะครับตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นชิปที่ผมว่าพอเขาให้ชิปตัวนี้มาแล้วเราไปขับกับหน้าจอที่ที่เป็นจอ เอช ดี เนี่ยผมว่ามันพอดีเลยนะทุกคนใช้งานทั่วไปลื่นไหล smooth ดีครับพวกโซเชียลมีเดียต่างๆสัมผัสไปมาเนี่ยสลับไปมาระหว่างแอปเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากถ้าพูดถึงในเรื่องการเล่นเกมอันนี้แอบเซอร์ไพรส์จริงๆครับทุกคนก็คือ feeling ในการเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยทำออกมาได้ดีมากลื่นไหล smooth ดีครับก็เล่นได้แบบเนียนๆลื่นๆเลยเนาะสำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับส่วนเกม พับจี Mobile ก็โอเคครับเล่นได้ครับผมมีความลื่นไหลมีความ smooth ดีนะครับก็ใช้งานก็ถือว่าเล่นเกมได้แบบเอาเป็นว่าพอเล่นขำๆกับเพื่อนได้นะครับถ้าเราแบบปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมก็เล่นได้ครับในเรื่องตัวการเล่นเกมของเขาตัวชิปก็โอเคครับใช้งานได้ครับผมสลับไปมาระหว่างแอปดีมีความลื่นไหลมีความ smooth ดีนะครับในเรื่องตัวชิปของเขานะครับผมก็ใช้งานได้ดีเนาะเขาก็มาพร้อมกับแรมแปดกิกนะครับขยายแรมเพิ่มได้อีกแปดกิกครับผมแล้วก็ตัวรอมเนี่ยให้ความจุมาที่สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับโอเคเพียงพอต่อการใช้งานสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคานี้ก็ให้มาดีเลยในส่วนตัวแรมแล้วก็ตัวรอมของเขานะครับก็ใช้งานได้ครับสำหรับตัวชิปของเขาเนาะการใช้งานตัวกล้องมาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่แปดเมกะพิกเซลครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ กล้องหลังเนี่ยก็จะมีความละเอียดหลักอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเมกะพิกเซลเลยครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แล้วก็เลนส์ depth เอาไว้วัดระยะนะครับความละเอียดอยู่ที่สองเมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับตัว ยู ไอ ของเขาก็ ยู ไอ เนี่ยมีมาให้ใช้งานครบเลยเนาะฟีเจอร์ต่างๆนะครับทุกคนเนี่ยมีโหมดต่างๆให้ใช้งานครบใช้งานเยอะแบบนี้เลยนะครับใช้งานมาเป็นยังไงบ้างมาเดี๋ยวจะพาดูตัวอย่างภาพถ่ายหน่อยแล้วกันนะครับถ้าคนที่ต้องการถ่ายภาพที่แบบว่าสีสันจัดจ้านแล้วเห็นรายละเอียดชัดๆนะครับอันนี้ตอบโจทย์ครับก็คือเก็บรายละเอียดได้ดีสีสันเนี่ยเก็บมาได้ครบเลยนะครับจัดจ้านดีมากครับถ่ายภาพดอกไม้เนี่ยโอเคเลยและตัวนี้นะเวลาเราถ่ายคนเนี่ยอันนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับทุกคนกล้องหน้าเซลฟี่ทำหน้าชัดหลังเบลอตัดขอบได้ดีครับเนี่ยครับปรับใบนงใบหน้า skin tone ต่างๆถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแล้วตัวกล้องหลังของเขานะครับทำหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับอืมเนี่ยครับถือว่าแบบเฮ้ยในเรื่องการใช้งานตัวกล้องเนี่ยคือโอเคเลยนะเนี่ยครับเก็บรายละเอียดได้ดีพวกโทนภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับทำหน้าชัดหลังเบลอนะครับทำออกมาได้ได้โอเคเลยเนาะสำหรับการถ่ายภาพวิวก็โอเคครับผมว่าเขาเก็บรายละเอียดท้องฟงท้องฟ้าอะไรต่างๆได้ได้ดีนะครับ ก็โดยรวมแล้วสำหรับในเรื่องการใช้งานตัวกล้องสำหรับมือถือที่ขายใน rate ราคาประมาณนี้การใช้งานตัวกล้องใช้ได้ครับไม่แพ้ใครเลยเนาะสำหรับในเรื่องการถ่ายภาพแล้วก็ในเรื่องการใช้งานตัวกล้องของเขาที่เขาให้มานะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับเจ้า HONOR X เจ็ด ดี นะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน บาท หกพัน บาทเนาะใครที่สนใจอยู่นะครับก็ผมว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมือถือที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากชาร์จแบตบ่อยๆเพราะว่าแบตเตอรี่อึดมากและคนที่ใช้มือถือไม่ต้องระวังมากนะครับตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยเนาะสามารถที่จะตกกระแทกได้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยและคนที่แบบชอบถ่ายภาพที่แบบโทนอุ่นๆหน่อยนะครับตัวนี้ผมว่ามือถือที่ขายใน rate ราคาเดียวกันในเรื่องการใช้งานตัวกล้องก็คือให้มาไม่แพ้เลยนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อพิจารณานิดหน่อยแล้วกันนะครับก็คือในเรื่องตัวจอของเขาเนี่ยความละเอียดที่ได้มาผมว่ามันมันยังไม่เท่าไหร่นะความละเอียดที่ได้มาแค่ เอช ดี Plus เองนะครับถ้าได้มาเป็น Full เอช ดี Plus เนี่ยจะแจ่มมากๆเลยแต่ก็อย่างว่าแหละครับตัวชิปของเขามันเป็นตัว Snapdragon หกแปดห้า ถ้าไปขับหน้าจอ Full เอช ดี Plus เนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ไหวแต่พอมาขับกับตัวจอ เอช ดี Plus ธรรมดาเนี่ยผมว่าทุกอย่างเนี่ยโดยรวมภาพรวมแล้วก็คือใช้งานได้ลื่นมากครับบวกกับตัว ยู ไอ ที่ลื่นๆการใช้งานต่างๆสัมผัสต่างๆคือลื่นไหล smooth ดีมากครับทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวครับอาจจะไม่ใช่มือถือที่แบบสเปคเทพที่สุดใน rate ราคานี้แต่ผมว่าคนที่ได้สัมผัสได้ใช้งานแล้วเนี่ยก็หลงรักแน่นอนครับเพราะว่าการใช้งานต่างๆเนี่ยคือลื่นไหล smooth ดีมากครับตัวเครื่องแข็งแรงทนทานลำโพงเสียงดัง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับก็โอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันนะครับนี่คือเจ้า HONOR X เจ็ด ดี ครับผมใน rate ราคา ห้าพัน บาท หกพัน บาทก็ใครที่สนใจอยู่เนี่ยไปหาซื้อมาใช้งานได้เลยนะครับ